สวัสดีครับพี่น้องปองปายสุขุมทุกคนและก็ท่านผู้ชมทุกท่านครับ พบปะกับช่องบ่าวช้างร้อยเอ็ดพากินพาเที่ยวเช่นเคยเนาะครับผม มื้อนี้บ่าวช้างพาพี่น้อง มาเที่ยวชมวัดหนอง วัดหนองหูลิงเนาะครับ อันนี้ก็บ่ไกลจากสะพานไม้แกดำนะครับเด้อผู้ใดมาเที่ยวสะพานไม้แกดำก็สามารถมา เยี่ยมชมความงามวัดหนองหูลิงแห่งนี้ได้นะครับ มาตามบ่าวช้างมาครับบ่าวช้างไปเบิ่งว่าข้างในเป็นจังไดงามบ่ครับตามมาครับ นี่ครับผม มาบ่าวช้างสิพาเนาะเนี่ยท่านผู้ชมพี่น้องท่านผู้ชมยางอ้อม เบิ่งก่อนเนาะครับ สวยงามนะครับ ผู้ใด ได้มาครับ มาสักการะบูชานะครับเป็น สิ่งศักดิ์สิทธิ์ อีกแห่งหนึ่งของจังหวัดมหาสารคามครับผม วัดหนองหูลิง วัดเก่าแก่อายุเกือบร้อยปี ที่ชาวบ้านในพื้นที่ให้ความเคารพ ศรัทธาเนาะครับ ภายในวัดโดดเด่น ที่พระอุโบสถรูป ทรงเรืออนันตนาคราชสีทองอาราม ก็คือหลังนี้เนาะครับนี่ ครับ สร้างและตกแต่งประดับประดาอย่างวิจิตรบรรจงนะครับเป็นอาคารที่ ริเริ่มก่อสร้างด้วยพระครู บวรธรรมประคุณประคุณนะครับ ธรรมประคุณครับ และชาวบ้านมาร่วมมือกันสร้างขึ้น ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นะครับ และแต่ละจุดของพระอุโบสถแห่งนี้ได้แฝงคติธรรมและปริศนาธรรมเอาไว้ มากมาย หลายอย่างคือกันนะครับอย่างเช่น ทางขึ้นลงพระอุโบสถนี่ครับ ครับ มีสี่ทิศนะครับหมายถึง อริยสัจสี่ทางเข้าพระอุโบสถนะครับ เป็นประตูลักษณะเตี้ยๆครับ เฮ็ดให้เฮาต้องย่อตัวลง ก่อนเข้าไปข้างในครับ เป็นการแสดงถึงความน้อมน้อมต่อองค์พระประธานเนาะครับนี่ นี่ครับเดี๋ยวพาบ่าวช้างพาท่านพี่น้องท่านผู้ชมเข้าไปเบิ่งข้างในครับ ส่วนองค์พระนั้นเป็นปางปฐมเทศนาเสมือนให้ผู้เข้ามารับฟังพระธรรม คำสอนจากพระพุทธองค์นะครับเด้อ นะครับ วัดหนองหูลิงก็ ตั้งอยู่ตำบลมิตรภาพนะครับอำเภอแกดำจังหวัดสารคามนี่ครับ บ่ไกลจากสะพานใหม่นะครับห่างจากสะพานใหม่แกดำก็ ประมาณสิบโลนะครับ ห่างจากตัวเมืองสารคามมากก็ประมาณสิบหกกิโลเนี่ยครับ พาไป เข้าไปเบิ่งพระอุโบสถด้านในเนาะครับ คือบอกครับทางขึ้นลงก็ มีสี่ทิศหมายถึง อริยสัจสี่ประการนะครับ พื้นที่โดยรอบนะครับเนี่ย อ่าพุ่นเป็นเจดีย์ทองนะครับเพิ่นกำลังสร้างสร้างบ้านแล้วนะครับเด้อ ผู้ใดมาเที่ยมเยี่ยว เยี่ยมเที่ยวชมกะอย่าลืม ทำบุญน้ำนะครับเด้อเป็นการ สมทบทุนสร้างพระอุโบสถน้ำกันครับ นี่ครับทางเขาครับ คุณเป็นน้ำตกครับ นะครับ ลอดต่อลงมาครับ นี่นะครับเด้อตอนนี้ไหว้พระออกมาแล้วครับ งามบ่ครับผม งามงามเด้อครับเนี่ยผมสร้างแล้วมัน งามครับอลังการนะครับครับ พี่น้องท่านผู้ชม อยู่ใกล้ไกลอยู่ใกล้ๆก็สามารถ มาด้วยตนเองโดยขับรถมอเตอร์ไซค์มาก็ได้นะครับเด้อสร้างสะดวกสำบายครับ บ่ไกลบ่ไกลครับ กำลังที่เป็น แหล่ง พัฒนาเป็นหม่องท่องเที่ยวอีกหม่องหนึ่งนะครับนี่ครับวัดวัดหนองหูลิงนะครับเนาะ สวยงามอลังการดีๆครับ เอา ว่าสร้างสิพาพี่น้องท่านผู้ชม ย่างอ้อม เรืออนันตนาคราชสีทองแห่งนี้นะครับ งามทำไดครับ นี่ครับอันนี้คือทาง หางเรือนะครับนี่ ไหนทั้งหางทั้งหัวบุ <laughs> งามคักนะครับ หน้าบุญหน้าเทศกาลนี่คนก็สิหลายเนาะครับ พี่น้องท่านผู้ชมก็สามารถมาเบิ่งความงดงามได้นะครับโอ้นะครับทางบนเป็นเจดีย์ครับ กลมกลืนกันกับ ตรงนี้คักเด้อครับงามอีหลี บรรยากาศก็ดีครับ อุโบสถรูป ทรงเรืออนันตนาคราชที่เราเห็นกันอยู่ในออกแบบโดยท่านเจ้าอาวาส พระครูบวรธรรมประคุณนะครับ ซึ่งรูปเรือนั้นหมายถึงว่าเรือบุญนั่นเองนะครับ แม้ว่าเจ้าอาวาสนั้นจะเป็นคนริเริ่มความคิด แต่ก็ได้รับความร่วมมือจากชาวบ้าน กันขึ้นมาครับนอกจาก นี่ บนทุกจุดของพระอุโบสถนั้นก็ล้วนแฝงด้วย คติธรรมและปริศนาธรรมต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบริเวณทางขึ้นอุโบสถ มีสี่ทิศ ก็คือบ่นะครับ หมายถึงอริยสัจสี่ ส่วนทางเข้าพระอุโบสถเป็นประตูลักษณะเตี้ยๆครับ นี่แหละครับ ผู้ใดมาก็ต้อง ได้ลอดประตูเข้าไปนะครับ งดงามอลังการนะครับ การเดินทางมาวัดบ้านหนองหูลิงก็มาได้หลายเส้นทางนะครับเนาะ สามารถเดินทางมาโดยใช้ถนนเส้นร้อยเอ็ด ออกจากสารคาม มากับประมาณสิบกิโลเมตรนะครับ พอถึงบ้านขวาวก็จะเห็นป้ายบอกทางไปวัดหนองหูลิง จากนั้นให้เลี้ยวขวาแล้วก็ตรงมาเรื่อยๆครับจนถึงบ้านหนองหูลิงเลยครับ เพราะบ่โดนก็สิพ้อวัดเนาะครับเนาะ สามารถมาแวะเที่ยวชมได้นะครับเด้อบ่ไกลจากสะพานไม้แกดำพร้อม เป็นไงบ้างครับพี่น้องท่านผู้ชมครับงามบ่ครับผมว่า งามอีหลีครับผมยิ่ง ท่านผู้ชมมาเบิ่งด้วยตนเองจังซี่จังซี่เลยครับผม ถ้าได้มาสารคามก็แวะมาได้ครับเด้อวัดบ้านหนองหูลิงแห่งนี้เนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ บ่าวช้างก็ ฝากกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่งนำเลยนะครับเด้อแล้วก็ สิบ่พลาดการ คลิปต่อๆไปของบ่าวช้างอีกครับ <laughs> เพื่อใดก็ฝากขอบคุณแล้วก็ ติดตามด้วยนะครับเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีครับผม